ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล Truemoney Wallet นะครับจำนวน 250 บาททำได้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS ทำได้ฟรีไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องลงทุนสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรี 100% ใครที่สนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์บนมือถือบนอินเทอร์เน็ตฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยว่าต้องทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะทุกคนก็ให้เราเนี่ยดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนครับตัวแอปดาวน์โหลดได้ฟรีตามในคลิปเลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยเนาะทั้ง Android แล้วก็ iOS นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตามนี้เลยใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เราด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ในส่วนของแอปนี้นะครับโอเคนะครับพอเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานแต่ละเมนูนะครับว่ามันคืออะไรทำยังไงถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมต้องแนะนำด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับผมที่ผมขีดสีแดงไว้เนาะเริ่มจากด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือคะแนนของเราที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัล Truemoney Wallet นะครับและก็อันที่2นะครับที่เป็นเลข10เนี่ยก็คือตั๋วที่เราจะเอาไว้ใช้ในการเล่นในเกมที่เป็นหัวข้อเกมเนาะแล้วก็ต่อไปรูปกระเป๋านะครับกระเป๋าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแลกบัตรกำนัลนะครับหรือว่าของรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น AIS GrabMart True Money Wallet นะครับในการแลกรางวัลตรงนี้เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการแลกเงินขอแค่เรามีคะแนนครบตามรายการที่เราต้องการแลกแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลย 42,603 คะแนนแลกได้ 50 บาทของ True Money Wallet นะครับกดไปที่ลูกศรนะพอเรากดมาที่ลูกศรนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับหรือว่ารับของรางวัลนะครับต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าอีเมลนั้นได้ด้วยนะเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปกดเติมเงินในส่วนของอีเมลของรางวัลของเราเนาะถ้าเราใส่เป็นเบอร์ wallet มันจะไม่สามารถรับได้เพราะว่าเขาให้เราใส่เป็นอีเมลนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่านะครับก็จะมีในส่วนของบัญชีกระดานผู้นำประวัติการซื้อสอบถามเงื่อนไขการใช้งานและก็นโยบายที่เป็นส่วนตัวเนาะเรามาดูที่ประวัติการซื้อนะครับผมได้ทำการแลกไว้นะครับรายการละ50 บาททั้งหมด5รายการนะทุกคน5รายการเนี่ยก็อยู่ที่ 250 บาทนะครับได้รับการตรวจสอบยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามันขึ้นตรวจสอบสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราทำการตรวจเช็คในส่วนของอีเมลที่เราใช้ในการรับรางวัลได้เลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่การใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงรูปโปรไฟล์ของเราเนาะอันนี้เราสามารถแก้ไขชื่อเล่นของเราได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ได้นะครับเขียนคำแนะนำของเราได้เลยนะครับผมเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะเมนูต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่าได้รับเหรียญเพิ่มเติมนะครับก็จะมี3หัวข้อให้เราดูตรงนี้เลยนะครับอันแรกนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเติมเงินนะครับก็คือการเติมคะแนนตรงนี้นะไม่ใช่เราต้องเอาเงินสดของเราหรือว่าเงินจริงๆที่เรามีอยู่เนี่ยเติมเข้ามาในแอปนะครับไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับเพื่อที่จะได้รับคะแนนเพิ่มเติม100คะแนนนะครับเราก็สามารถกดดูวิดีโอตรงนี้เพิ่มได้นะครับกระดานผู้นำนะครับเป็นการจัดอันดับนะครับสำหรับคนที่แนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเขาก็จะมีอันดับให้นะครับแล้วก็จะมีคะแนนให้เราด้วยนะครับ100คะแนนเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำการแนะนำได้เหมือนกันการแนะนำเพื่อนทำอย่างไรอ่ะกดตรงนี้เลยนะครับตรงลูกศรนะกดเข้าไปเราสามารถแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเองถ้าเราอยากมีคะแนนเพิ่มขึ้นเราก็แนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้เลยคะแนนที่เราแนะนำมานะครับเราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนรางวัลที่เราจะได้รับนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาเขียนละเอียดไว้ด้านล่างตรงนี้เลยเราก็เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของช่องทางที่ใช้ในการทำคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ 1,000 คะแนนเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับการทำตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคลนั่นเองเนาะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากมีคะแนนเพิ่มขึ้นเราก็ทำแบบสอบถามตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับต่อไปการเล่นเกมเล่นอย่างไรนะครับการเล่นเกมตรงนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าการเล่นเกมตรงนี้เราจะต้องใช้คะแนนและก็ตั๋วในการเล่นเพราะว่ามันจะเป็นการใช้ในส่วนของการเทรดนะครับหรือว่าการทายผลขึ้นลงของเหรียญคริปโตนะเดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะครับเหรียญทอนนะครับหรือว่า TRX ตรงนี้พอเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะบอกตรงนี้เป็นกราฟเนาะว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงราคาปัจจุบันของเหรียญทอนนะครับและก็การที่เราจะได้รับยอดเงินเนี่ยหรือว่าคะแนนเนี่ยมันจะให้คูณเท่าไหร่นะครับถ้าเราทายว่ามันสูงขึ้นนะครับก็จะคูณ 1.5 ถ้าทายว่ามันต่ำลงมันก็จะคูณ 2.7 นะครับวิธีการเล่นนะครับก็คือวางเดิมพันตรงนี้เนาะแล้วเราก็กดบวกนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับผมต้องใช้1ตั๋วในการเล่นนะครับแล้วเราก็กดเลยว่าเราจะทายว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงแค่นั้นเองนะครับพอเราทายถูกแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยคะแนนที่มันจะได้รับเนี่ยมันก็จะแจ้งเราตรงหน้านี้นะครับเกมที่เล่นจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะครับแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับผมถูกแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็มีความเสี่ยงนะในการที่เราจะเอาคะแนนมาเล่นครับอันนี้คือขั้นตอนการเล่นของแอปทั้งหมดเลยต่อไปนะครับก็จะเป็นการรับเงินรางวัลเข้า True Money Wallet นะครับหลังจากที่เรา แลกรางวัลไปแล้วเนี่ยเราได้รับอีเมลเข้ามานะครับแลกไป 1 วันก็ได้รับเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นรายการ 50 บาทนะครับที่ผมแลกไป 5 รายการเนาะ250 บาทนะทุกคนสำหรับวิธีการเติมนะครับก็ให้เรากดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับแล้วก็กดไปที่ลิงก์นะที่เขาส่งมาตรงนี้ 50 บาทนะครับกดลิงก์นี้ได้เลย มันก็จะเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า Truemoney Wallet ของเราได้เลยเบอร์ Wallet นะครับเป็นเบอร์ของใครก็ได้เนาะที่สมัครบัญชี Truemoney Wallet ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วก็กดเติมได้เลยนะครับอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะโอเคนะครับผมได้ทำการเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้น Success เรียบร้อยแล้วก็ปุ่มเติมเงินเนี่ยหายไปแล้วนะยอดเงินเนี่ยก็เข้าทันทีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้ครบทั้ง 5 รายการเดี๋ยวจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็ได้เติมครบเรียบร้อยแล้วนะจำนวน 250 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นรายการสุดท้ายนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet เนาะรายการละ 50 บาทนะครับเติมไปก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด 250 บาทนะครับผมได้รับเงินจริงแน่นอนเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับกดมาที่รายการนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายการยอดเงินที่เราเติมเข้ามาล่าสุดให้เราดูเนาะนี่ครับ50 บาทนะครับที่เราเติมมาเมื่อกี้นะครับทั้งหมด 5 รายการนะทุกคนรวมเป็น 250 บาทนะนี่ครับได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีใครสนใจในการทำเงินของแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ